เซลตั้มอีซูซุเฮียบหงวนนะครับ วันนี้จะพาไปชมเกรด M MY 2026 ตัวใหม่นะครับ ไปเลยครับผม
ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ MY 26 นะครับ มาพร้อมกับนะครับกระจังหน้า multi-layer นะครับ จะเป็นสี two-tone นะครับ สีเงินออกสีดำๆนะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับขีด 3 ขีดตรงกระจังหน้านะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ Bi-LED นะครับ พร้อมกับเส้นสาย modern line นะครับ ไฟเลี้ยวไฟหรี่อยู่ในโคมเดียวกันนะครับผม ใหม่นะครับ ไฟตัดหมอกใหม่นะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะครับ 4 จุดด้านหน้านะครับ หลัง 4 จุดนะครับ พร้อมกับกล้องนะครับผมล้อแม็กอลอยนะครับ ขอบ 18 นิ้วนะครับ สี two-tone นะครับผม กับกล้อง 360 องศานะครับ พร้อมภาพเสมือนจริงใต้ท้องรถนะครับผม มาพร้อมกับบันไดข้างใหม่นะครับ สีดำตัดสีบรอนซ์เงินนะครับ ไฟท้ายแบบ clear lens นะครับ โคมไฟสีขาวนะครับ ให้ความสว่างได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ กันชนท้ายใหม่นะครับ จะเพิ่มเส้นสายลายใหม่นะครับผม พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ มั่นใจในการขับขี่สะดวกสบายนะครับ เบาสบายนะครับ ทุกสภาพถนน แอร์แบบ dual zone นะครับ สามารถปรับได้ทั้งซ้ายด้านขวานะครับ ปรับอุณหภูมิได้นะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย หน้าจอขนาด 9 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay และก็ Android Auto นะครับ แบบไร้สายสำหรับเกรด M นะครับ เกียร์ออโต้ 8 สปีดนะครับ จะมี Paddle Shift ตรงพวงมาลัยนะครับผม เบาะนั่งปรับไฟฟ้าด้านคนขับนะครับ สามารถปรับได้ 8 ทิศทางนะครับ เบาะจะเป็นเบาะแบบ Coolmax นะครับ สนใจ Isuzu ทุกรุ่นนะครับ หรือว่าเกรด M ทักสอบถามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ